ข่าวด่วนทุกคนป๋าอำนาจจะไม่ทนนะครับ ลงคลิปวิดีโอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จุดเทียนในงานพิธีกฐินอีกแล้วนะครับ ล่าสุดทุกคนทางด้านป๋าอำนาจนามวงศาครับ หลังจากที่ไม่ได้เจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพียงหนึ่งวัน ลงคลิปวิดีโออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกแล้วครับ เป็นคลิปวิดีโอครับทุกคนที่น้องเนี่ยได้เข้าไปครับทุกคนจุดเทียนนะครับ เปิดงานในพิธีกฐินนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์สุดน่ารักครับทุกคนที่ลุงกับหลานเนี่ยเขาได้มีการลงคลิปวิดีโอกันตลอดเวลาเลย อย่างป๋าอำนาจครับทุกคนอุ้มอิ่มเนี่ยจะเห็นเวลาที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาป๋าอำนาจครับทุกคนจะมายืนถ่ายรูปอยู่ข้างๆเวที แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโออยู่ข้างๆเวทีครับ ในวันงานกฐินอุ้มอิ่มก็เห็นครับทุกคนซึ่งคลิปคนอื่น เราไม่เห็นป๋าอำนาจนามวงศาเนี่ยมีการถ่ายเลยนะ เราจะเห็นถ่ายแต่หลานสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเท่านั้นจริงๆนะครับ อย่างที่บอกกับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเคยถามป๋าอำนาจนะว่าเอ่อเวลาที่ไม่เจอหลาเนี่ยทำไมคิดถึงหลาบอนะครับป๋าอำนาจก็เลยบอกว่าเออตามนั้นแหละตามนั้นแหละนะครับ ก็มีความเขินหลานสาวครับทุกคนอย่างที่บอกว่าเสือยิ้มยากอย่างป๋าอำนาจครับทุกคนเนาะโดนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยตกไปอีกหนึ่งคนแล้วเต็มๆครับ อย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งน้องๆเนี่ยมาสร้างปรากฏการณ์แล้วก็มาสร้างสิ่งดีๆให้กับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เป็นใครจะไม่รักล่ะนะ ทุกคนเนาะซึ่งป๋าอำนาจก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารเขารู้ดีอยู่แล้วครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาทำให้วงเนี่ยปังเปรี้ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เลยลงคลิปวิดีโอของหลานสาวกันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวครับสำหรับป๋าอำนาจนามวงศานะ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าคลิปวิดีโอที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้มีการนำเสนอไปนี้นะครับ เป็นคลิปที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้โหมีความมีความอ่อนน้อม มีความนอบน้อมแบบสุดๆครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งนะ น้องก็มีการคุกเข่าครับทุกคนเข้าไป แล้วก็มีการจุดเทียนครับทุกคนอย่างอ่อนโยน แล้วก็เป็นคือ เรารู้สึกว่าน้องเหมือนไม่ใช่เด็ก สิบแปด ปีอ่ะทุกคนลองดูคลิปซิ ลองดูคลิปนี้ตามอุ้มอิ่มข่าวกระแสครับอุ้มอิ่มมองว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นเด็กที่มีความโตเนาะมีมีทัศนคติที่ดี มีความเป็นผู้นำสูงมากสำหรับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนกล้าแสดงออก แต่ว่าเวลาอยู่ข้างล่างเวทีเนี่ยจะเหมือนเด็กคนหนึ่งธรรมดาธรรมดาเลยที่ขับรถไปมาอย่างเงี้ยครับทุกคนแล้วก็มีความหยอกล้อนะครับ มีความนอบน้อมถ่อมตนตลอดเวลาครับทุกคนแล้วก็มาดูสิครับ เป็นงานใหญ่ ๆ เป็นงานที่น้องต้องไปจุดเทียนแบบนี้อุ๋งอิ๋งก็มีกิริยามารยาทที่น่ารักมาก ๆ เป็นคนที่แบบว่านะมารยาทดีมากจริง ๆ ครับทุกคนนะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไม่ต้องให้ใครบอก ไม่ต้องให้ใครสอนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำออกมาโดยอัตโนมัตินะครับ อันเนี้ยเราเห็นแบบนั้นจริง ๆ ครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของอุ๋งอิ๋งครับทุกคนเนาะน้องเป็นคนที่ คือครอบครัวเขาปลูกฝังมาแบบนั้นนะครับ ครอบครัวเขาสร้างเข้ามาแบบนั้นครับทุกคนเลี้ยงน้องตามบ้านๆอย่างเงี้ยครับทุกคนแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อย ติดค่านิยมภายนอกอ่ะเป็นคนที่แบบว่ามีอะไรก็ใช้อย่างนั้นอ่ะสำหรับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนเนาะเราจะเห็นน้องทำแบบนี้มาโดยตลอดนี่คือสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้มัดใจแฟนคลับไปเต็มๆครับรวมถึงมัดใจผู้บริหารในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับอย่างที่บอกว่าการเดินทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนจริงๆครับอย่างป๋าอำนาจเนี่ยอุ้มอิ่มเชื่อเลยนะครับว่าเขาก็ต้องดูและเขาก็ต้องมองน้องตลอดระยะเวลาหนึ่งปีว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยดังแล้วเนี่ยน้องจะเปลี่ยนไปไหมดังแล้วอุ๋งอิ๋งจะมีความเคลื่อนไหวยังไงจะยังอยู่กับวงหรือเปล่าจะมีความรักต่อองค์กรหรือเปล่าอันนี้อุ้มอิ่มเชื่อว่าป๋าอำนาจเนี่ยก็ต้องดูนะครับแต่ทีเนี้ยพอระยะเวลามันผ่านไปแล้วเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็ยังปฏิบัติตัวเหมือนเดิมนะครับก็ยังน่ารักเหมือนเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนป๋าอำนาจน่ะเขาก็คงมองออกนะครับทุกคนว่านะเด็กคนนี้เนี่ยก็คือแบบแน่ว่ะพูดคำไหนก็คือคำนั้นจริงๆนะครับทุกคนนะปังมากนะครับแล้วก็ในส่วนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเราเชื่อเลยว่าน้องเนี่ยจะรักษาความดีแบบนี้ไปตลอดนั่นเองครับทุกคนนะ อยู่ข้างล่างเนี่ยจะเป็นเด็กบ้านๆธรรมดาธรรมดาครับทุกคนแต่พอขึ้นเวทีเนี่ยจะเป็นนางพญาขึ้นมาทันที จะเป็นนางพญาจะเป็นคนที่แบบนะสง่างามขึ้นมาทันทีครับทุกคนเนาะอันเนี้ยเราเชื่อเลยว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นคนที่แบบนั้นจริงๆนะครับ ปังมากเนาะก็ขอส่งกำลังใจไปให้น้องแล้วก็ครอบครัวน้องด้วยกันแล้วกันนะครับในส่วนของวันนี้ครับทุกคนอย่างที่บอกว่าป๋าอำนาจนามวงศาไม่ค่อยลงคลิปใครเลยนอกจากคลิปหลานสาวอุ๋งอิ๋งเท่านั้นจริงๆครับทุกคนป๋าอำนาจอ่ะเป็นคนน่ารักนะครับเป็นคนที่อ่าเสมอต้นเสมอปลายเหมือนกันสำหรับป๋าอำนาจนามวงศานะครับ เนาะแล้วก็สำหรับในส่วนของอุ๋งอิ๋งเองนะครับน้องเป็นคนหนึ่งเลยที่มิมมองว่า ผู้ใหญ่ทุกคนแหละเห็นก็รักอย่างที่บอกว่าวันนั้นน่ะกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเข้ามาเจอน้องในงานเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะจนเขาได้เอาไปโพสต์ครับทุกคนว่าตอนแรกไม่คิดว่าเป็นอุ๋งอิ๋งนะซูเปอร์สตาร์อย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่มาแบบ คือมาแบบตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามครับทุกคนถ้าเป็นศิลปินดังขนาดนี้เนี่ยเขามาตอนไหนก็ได้เขามาจนสักหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มก็ได้แต่อุ๋งอิงไม่ใช่ครับทุกคนน้องมาตั้งแต่บ่ายสองเพื่อที่อยากจะเจอบ้านฮักอยากจะให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนเนี่ยได้มาเจอน้องได้มาถ่ายรูปน้องได้มาถ่ายคอนเทนต์น้องครับทุกคนนี่คือสิ่งที่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนึกถึงคนอื่นเนาะแล้วก็สมาชิกในวงต่างๆเขาก็จะได้แบบว่ามี คอนเทนต์นะครับมีคอนเทนต์แล้วก็มีรายได้นะครับจากอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนั่นเองเนี่ยน้องคิดถึงแต่คนอื่นจริงๆนะครับทุกคนเอาจริงศิลปินดังอ่ะเนาะ มาสักหนึ่งสองสามทุ่มหนึ่งก็ยังได้เลยแต่อุ๋งอิงคือแบบเนาะมาตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสองมาต้อนรับทุกคนจริงๆขนาดตัวอิ่มข่าวกระแสเองน้องยังแบบออกมาต้อนรับเลยทุกคนเอ็นดูมากๆนี่คือสิ่งที่มัดใจแฟนคลับจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็สมแล้วเนาะที่แฟนคลับเนี่ยดันแล้วก็เชียร์น้องให้มาถึงฝั่งฝันแล้วก็เชียร์อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับจนมาถึงทุกวันนี้นะครับก็ดีใจมากๆดีใจแทนน้องมากๆครับวันนี้ก็ขอบคุณป๋าอำนาจนะครับทุกคนที่ เอ็นดูน้องเนาะเอ็นดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะลงรูปหลานสาวตลอดแล้วก็วันนั้นเนี่ยอุ้มอิ้มก็มีโอกาสได้เห็นนะครับ ป๋าอำนาจนี่แหละคือถ่ายรูปอุ๋งอิ๋งตลอดเลยแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปนะครับตลอดเลยคือไม่คือเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาจะไม่ถ่ายคนอื่นเลยอ่ะเขาจะถ่ายแต่น้องคนเดียวนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้ก็ได้เห็นคลิปที่ปรากฏออกมาแล้วคนก็แห่กดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับปังมากนะครับเนาะ ก็ขอให้คลิปของป๋าอำนาจนะครับปังๆเปรี้ยงๆกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็ท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับครับทุกคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับทุกคนเนาะชื่นชมในความน่ารักนั่นแหละชื่นชมในความนอบน้อมถ่อมตนนะครับนะโอ้โหก็วันนี้เราได้เห็นแล้วความน่ารักของคุณลุงนะทุกคนที่มีให้กับหลานนะครับน่ารักมากครับสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามดันดันอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ